อ่า
อืมไม่นะคนไข้ตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหมอเพื่อนเพื่อนผมเป็นไงบ้างหมอ
เสียใจด้วยครับ คนไข้รายนี้ได้เสียชีวิตลงแล้ว หมอขอ
<laughs> จริงเหรอหมอ
ใจด้วยครับ จริงสิ
เอ้ยเพื่อนไม่น่าตายเลย นอนลงแล้วเหรอวะ กูขอโทษนะเว้ย
เฮ้ยไอ้เก่งเป็นไงบ้างวะ
เก๋มันตายแล้วเหรอเพื่อน
โอ้ไม่น่าเลยไอ้เก่งใครเป็นคนทำมันวะ กูต้องล้างแค้นให้ มันให้ได้เลยว่ะ
ไอ้พวกบุรณพลเพื่อน
ไอ้พวกบูรณะพลเหรอวะ
ใช่
หน่อยแน่ กูต้องล้างแค้นให้เก่งให้ได้เลย
หมอเสียใจด้วยนะครับ หมอก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวหมอจะชดเชยให้นะครับ โดยการจ่ายเงินไปที่ทางบ้าน ญาติผู้ตายเนาะก็พวกคุณก็สบายใจได้เลยนะครับว่าแต่เขาได้ทำประกันไหมครับก่อนตาย
พวกผมไม่รู้หรอกครับ
งั้น เดี๋ยวหมอจะจัดการทางศพให้นะครับก็ไปรอที่วัดได้เลย
โอเคครับหมอ
ขอบคุณมากนะ ฮัลโหลไมเฟนพวกกูบูเว้ย
กูอยากเจอไอ้หมกมานานแล้วว่ะ
มาดิเดี๋ยวมึงเจอได้เดี๋ยวมึงได้เจอฝ่ามืออรหันต์กับส้นตีนแน่
อ้าวไอสัตว์มาดิ
เข้ามาดิวะ
เป็นไงล่ะฝ่ามืออรหันต์กู
ไอ้เหี้ยกูขอโทษนะเว้ยเพื่อน จะล้างแค้นให้มึงได้
เออพวกกูก็เหมือนกัน
เออพวกกูก็เหมือนกัน
เออเหี้ยเดี๋ยวแม่งเจอพวกกู